ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ภายใต้ยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ได้ดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่น ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษา ตามบทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรวม 134 โครงการ ในพื้นที่ 1,027 หมู่บ้านของจังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานี พร้อมติดตามการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาท้องถิ่น จากคณบดีคณะต่างๆ และรับฟังการนำเสนอผลงานกิจกรรมการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ที่นอกจากจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นนวัตกรรม เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนแล้ว ยังเป็นการมุ่งเน้นประสบการณ์ชีวิตที่ผูกพันกับท้องถิ่น มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มี Soft Skill แห่งศตวรรษที่ 21 ที่ผู้ประกอบการต้องการ และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัย ที่ตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ อาทิโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่ University as Marketplace โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจฐานราก โครงการส่งเสริมความรัก ความสามัคคี ความเข้าใจในสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ภายใต้พื้นฐานของสังคมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โครงการศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชน และโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่